อ่ะสวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ทีมงานควานช้าง พ่อพลายเอกชัยนำทัพด้วยควานตั้มนะครับ ควานภูมินะครับ ควานตั้มกวาดขยะควานภูมิเล่นทรายนะครับ อืม นะครับ ต้องถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอบ่อยๆ ส่วนพ่อเอกชัยกินกล้วยนะครับ พ่อเอกชัยเนี่ย นะครับ ขอให้แค่มีกล้วยจะให้ทำยังไงก็ก็บอกนะครับ นี่ครับ ให้แค่มีกล้วยทำยังไงก็ก็ก็ได้ นะครับ นี่หมอบสวยมากนะครับ
ไอ้ก็เราเพจหมอก ไม่สีไม่ใช่นี้ เปิดไป
ลุกแล้วครับลุกแล้วครับลุกแล
ยังไม่เป็นไรกล้วยยังมีอยู่โยนกล้วยไว้โยนกล้วยไว้
้วนะครับ เห็นพี่ใหม่นะเห็นพี่ใหม่
เออพระเอกไอ้พระเอก ช่วยก่อน ยังมีอีกเยอะก็ยังมีอีกเยอะ
นี่นะครับ ทีมงานเราเนี่ยเน้นความสะอาดนะครับ พ่อต้อง สะอาดนะครับ ตรง พื้นที่ยืนของพ่อเอกชัยนะครับ
ครับบอกนอนลงเลย
จัดเลยบอกเลย อ่า
มีกล้วยดีมีกล้วยเหมือนก็มี นี่
มีอาวุธ
ห้าสิบอ่ะ
อ่า อ่าคาถาสิบ
ยิ่งกว่าตะขออีก ใช้ไม่นวมเลย
เอาพัดบอกเลย นอนลงนอนลง เห็นไหม
โอ้ยโอ้ย
พัดบอกว่าผมก็เทพครับ
<laughs>
โอ้ลุกอีกแล้ว อิ่มอิ่ม
แน่นจัดดูดูเลยอาหารหลายขนาดจัดกินไม่ถูกเลย เหมือนเราไปกินกับข้าวเยอะเอาไม่ถูก
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ใช่ไหม
ไม่รู้จะเอาไหนดีนะกินอย่างนี้อย่างหน่อยเล่นเลยดี
หันไปหันไปเกี่ยวตอนนู้นสิตักเอา ตอนนู้นสวยนะ ไม่ใครเอา
เมื่อจะได้ ทรายใหม่เนาะอีก
นู่นแหละหายตกมัน
บ้านผู้ใหญ่วัด โอ้ยเขาผู้ใหญ่เขาอยากพบตัวหน่อย ก็เลยไปให้เขาพบตัวเขาหน่อย
คิดถึงเหรอ
ครับ
แกคิดถึง
ใช่
เป็นบุคคลที่พบตัวยากมาก
อยู่หลายลังธรรมดา ดูคนอันตรายเลยกูหน้าโหดแต่กูหมดธรรมะนะเฮ้ย
นี่
ไม่ใช่
<laughs> อ่า
ไม่ใช่เลยพูดจาไพเราะแต่
อ่า
มองใช่
น่าโหดบทธรรมะนะ ฟังธรรมะทุกวันนะแต่หลับ <laughs>
คนฟังได้ก็ถือว่าเป็นกุศลแล้ว
ใช่
คนฟังไม่ได้รำคาญอะไรก็ไม่รู้
เออ
อุ้ย
ฟังธรรมะหลับปุ๊บทุกทีอ่ะพ่อธรรมะก่อนหลับ
ธรรมะมะ
ไม่ไหวแล้วดูมือเนี่ย จับไม่ได้แล้ว ปกติป๊อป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 นั่นน่ะเข้าปากนะ
ยังพะวงอยู่ ยังห่วงทางนี้อยู่ คนเยอะเลยลายหูลายตายุบยับยุบยับเอารอเดี๋ยวยิงฝุ่นเข้าจมูกพระเอกตามอีก ตามมาพระเอก ตัดเลียดไปดิจะทำให้มันอย่างนั้นอีก
อ๋องั้นทำให้ดูนี่เอา
เออเอา
เอวไม่ดี
<laughs>
แต่เอวดีจะทำเลยครับ เอวเสียก็เพราะตัดไตแต่ก่อนขนทราย
เออกว่าจะได้เลี้ยงลูกแต่ละคน ตักทรายนี่แหละ
ไปด้วยแต่น้อยๆหนึ่งแต่เห็นพวกนี้
รถมึงหาคิวบ่หอดชั่วโมงพอครึ่งชั่วโมง
สามคิ้วสี่คิ้ว
โยนลงไปให้หมดเลยของมาเลย
จามจามจาม จามไว้
ตามถุงกล้วย นี่นะครับสะอาดแล้วนะครับพื้นที่ ที่นอนของพ่อเอกชัยนะครับ เอฟ ซี ครับ
อ่ากินน้ำ
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำช่วยกินกล้วยคอแห้งแล้วมามามา เอ๊ะนะตักน้ำเร็ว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 มากินน้ำแล้ว
ยังหวงกล้วยอยู่
กินน้ำแล้ว กินน้ำแล้ว มามาเร็วเร็วเร็ว มาบองนี่บอง ถอยเร็วเร็วเร็ว ถอยถอย ถอย มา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 เอ้ยเดี๋ยวไปกินน้ำว่าเขาไปกินไหม กินน้ำก่อนนี่จะเอาไปนะ มาไปข้างหน้าก่อน เขาแห้งเขาไม่แห้งเร็วเร็วเร็ว เอา เป็ดผ้าเป็นตายาน จับดีๆอือ กินน้ำสองคำก่อน เร็วๆห่วงคนอยู่เนี่ย น้ำเยอะมันจะได้แข็งแรง อะไรเอ่ย น้ำเย็นเปล่า เย็นไหม